มโนสังขาร นัยยะที่หนึ่ง พราหมณ์ก็อาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างไร พราหมณ์ ภิกขุบางรูปในธรรมวินัยนี้ย่อมทายใจได้โดยอาศัยนิมิตว่า ใจของท่านเป็นอย่างนี้ใจของท่านมีอาการอย่างนี้ จิตของท่านเป็นดังนี้ เขาทายมากเท่าไหร่ก็ถูกหมดไม่ผิดเลย พราหมณ์ ภิกขุบางรูปในธรรมวินัยนี้ทายใจไม่ได้โดยอาศัยนิมิต แต่เมื่อได้ฟังเสียงของมนุษย์หรือของอมนุษย์ หรือของเทวดาทั้งหลายแล้วจึงทายใจได้ว่า ใจของท่านเป็นอย่างนี้ ใจของท่านมีอาการอย่างนี้ จิตของท่านเป็นดังนี้ เขาทายมากเท่าไหร่ก็ถูกหมดไม่ผิดเลย พราหมณ์ ภิกขุบางรูปในธรรมวินัยนี้ทายใจไม่ได้โดยอาศัยนิมิต แม้ฟังเสียงของมนุษย์หรือของอมนุษย์ หรือของเทวดาทั้งหลายแล้วก็ทายใจไม่ได้ แต่เมื่อได้ฟังเสียงวิตกวิจารของบุคคลที่กำลังวิตกวิจารอยู่จึงทายใจได้ว่า ใจของท่านเป็นอย่างนี้ ใจของท่านมีอาการอย่างนี้ จิตของท่านเป็นดังนี้ เขาทายมากเท่าไหร่ก็ถูกหมดไม่ผิดเลย พราหมณ์ ภิกขุบางรูปในธรรมวินัยนี้ทายใจไม่ได้โดยอาศัยนิมิต แม้ได้ฟังเสียงของมนุษย์หรือของอมนุษย์หรือของเทวดาทั้งหลายแล้วก็ทายใจไม่ได้ และแม้ได้ฟังเสียงวิตกวิจารของบุคคลที่กำลังวิตกวิจารอยู่ก็ทายใจไม่ได้ แต่เขากำหนดรู้ใจของผู้ที่ได้สมาธิอันไม่มีวิตกวิจารด้วยใจของตนแล้ว ว่ามโนสังขารของท่านผู้นี้ตั้งไว้ด้วยประการใด เขาจะต้องตรึกถึงวิตกชื่อนี้ในลำดับจิตนี้ด้วยประการนั้น เขาทายมากเท่าไหร่ก็ถูกหมดไม่ผิดเลย พราหมณ์นี้แลเรียกว่าอาเทศนาปาฏิหาริย์